สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน แฟนเพลงแฟนคลับ ของหมอลำใจเกินร้อยสุคนนะคะ เอา หมดมานอนหลับมาเนี่ย ทางหลัง <laughs> ออนทัวร์ กทม. รอบแรกของหมอลำใจเกินร้อยนะคะพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันที่ 2 พ้อกันอยู่ปากทางเขาตะโลพัทยา เขาตะโลพัทยาวันที่ 2 แล้ววันที่ 3 อยู่ที่ตะวันนาเดอะมอลล์บางกะปิ วันที่ 4 อยู่ที่ปากทางพานทอง พานทองชลบุรี วันที่ 5 อยู่พระประแดงอาเขต แล้ววันที่ 6 ก็อยู่ที่ วันที่ 6 อยู่กินซ่ารังสิตครับพี่น้อง ใกล้ๆ หม่องใดอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจหมอลำใจเกินร้อยนะคะ ออนทัวร์ กทม. รอบแรกหลังจากเปิดวง เปิดวงวันที่ 27 กันยาที่ผ่านมาเป็นจังไดแน่พี่น้อง ม่วนบ่ โชว์อลังการบ่ ถืกใจพี่น้องบ่ สำหรับทีมศิลปินนี่ ว้าย ก็ว่ามันคักแน่ โพดโพโลพีเนียมคักแหละเนาะ หนึ่งทศวรรษหมอลำใจเกินร้อย <coughs> เลิศคักเลิศแน่ จะแม่นเลิศ เลิศเปิดเสือ โพดโพคักซะ เลิศอีหลีเด้ค่ะพี่น้องขา แล้ววันที่ 28 ว่างเนาะ 29 เล่นอยู่อุดร แล้วก็วันที่ 30 เราก็ไปเล่นที่นครพนม งานไหลเรือไฟ ก็ได้งานต่ออีก ปีหน้าจ้างแล้ว งานไหลเรือไฟนครพนม พิเศษพร้อม มีซ้อนำนะคะ ปีหน้านี่มีซ้อพร้อม บ่มี อ้าว มึงเลี้ยวเข้ามาหยัง
พัทยากินหยัง
โอ้ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่เขาตะโลพัทยา หัวกะฮอดพนมสารคาม ปลูกเปลี่ยนกันกับการ์ตูนครับ
ตะวันตกเฉียงใต้ ชิดขวา
อัน
ขับต่อไปอีก
พระเอกก็มีนอน
ทางตะวันตก
พักผ่อนเอาแฮง
อีก
อามน้อย
400 เมตร เบี่ยงขวาเล็กน้อย
เลี้ยวขวาเข้าไป อ๋อ ต้องออกมานี่ พุ้นเฮาจั่งไปหากินทางพุ้นก็ได้ มันสิเฮาออกเข้ามาบ่นี่ หากินข้าวพี่น้อง เติมแรง เติมใจสู้ต่อไป ใกล้ไกลหม่องใดพี่น้องอย่าลืมให้กำลังแรงใจเด้อ มื้อแลงนี่
เบี่ยงขวา
พัทยาเด้อ พัทยา พัทยา มื้อแลงพัทยานะคะ
มันบ่แม่นวันเวย์
พัทยานะคะ เจอกันแน่นอน แล้วก็ไปต่อที่ร้านศิลปินอีสาน วันที่ 2 ต่อที่ร้านศิลปินอีสาน วันที่ 3 อยู่ที่ อีสานลำซิ่ง และวันที่ 5 อยู่ที่ร้านอีสานลำเพลินนะคะ เจอกันเด้อพี่น้องเด้อ ไกลๆ หม่องใด อย่าลืมให้กำลังแรงใจกันนะคะ บ๊ายบาย